ข่าวดีชาวสวนยาง ธกสแจ้งโอนเงินแล้วประกันรายได้ชาวสวนยาง ระยะที่สอง ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ธกสโอนจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองทั่วประเทศ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้ทำการโอนเงินส่วนต่าง โครงการประกันรายได้ชาวสวนยาง ระยะที่สอง ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง ตามข้อมูลที่การยางแห่งประเทศไทย หรือกยทนะคะ ส่งข้อมูลให้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชี เงินฝาก ธกส ที่เกษตรกรได้เปิดบัญชีไว้แล้ว เกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนได้ที่ลิงก์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ หรือรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ บี เอ เอ ซี Connect หรือสมัครใช้บริการแอป ธกส หรือ A-Mobile นะคะ หรือปรับปรุงสมุดได้ที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติทุกสาขาค่ะ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สาขาแรกสาขากันทรลักษ์นะคะ สาขากันทรารม สาขาขุขันธ์ สาขาขุนหาร สาขาถนนพระวิหาร สาขาน้ำเกลี้ยง สาขาโนนคูน สาขาเบญจลักษ์ สาขาบางกู่ สาขาพยุ สาขาโพสีสุวรรณ สาขาไพรบึง สาขาภูสิงห์ สาขายางชุมน้อย สาขาราศีสไล สาขาวังหิน สาขาศรีรัตนะ สาขาศรีสะเกษ สาขาห้วยทับทัน สาขาอุทุมพรพิสัย รวม สองหมื่นสองพันสี่สิบห้า รายนะคะ จำนวน สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ รายการ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นการโอนครั้งที่สอง เริ่มตั้งแต่สาขากันทรลักษ์นะคะ สาขากันทรารม สาขาขุขันธ์ สาขาขุนหาร สาขาถนนพระวิหาร สาขาน้ำเกลี้ยง สาขานนคูน สาขาเบญจลักษ์ สาขาปรางกู่ สาขาพยุ สาขาโพสีสุวรรณ สาขาไพรบึง สาขาภูสิงห์ สาขายางชุมน้อย สาขาราศีสไล สาขาวังหิน สาขาศรีรัตนะ สาขาศรีสะเกษ สาขาห้วยทับทัน สาขาอุทุมพรพิสัย และรวมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย จำนวน ห หกพันสามร้อย รายการ และนี่ก็เป็นการโอนเงินครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางนะคะ ที่ได้รับเงินนี้เรียบร้อยแล้ว หากท่านชอบติดตามข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ